ด้วยกันแม้ว่าทางรัฐบาลจะบอกว่าพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมในขณะนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเป็นพื้นที่ราบต่ำ
ค่ะ
น้ำท่วมเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วต้องมาฟังมุมมองภาคเอกชนครับน่าสนใจที่สุดว่าตกลงเขายังมีความกังวลเขายังมีความเป็นห่วงหรือไม่กับสถานการณ์น้ำในขณะนี้โดยเฉพาะบรรดาโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งตั้งอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมที่เคยถูกน้ำท่วมมาก่อนไล่เรียงกันไปนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ว่าจะเป็นทางโรจนะบางปะอินบ้านว่าไฮเทคซึ่งตอนนี้หลายคนค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าโรงงานของเขาจะไม่ถูกน้ำท่วมซ้ำสองนะฮะ
ค่ะเพราะว่าในช่วงที่ถูกน้ำท่วมปลายปีที่ผ่านมานะคะในหลากหลายนิคมอุตสาหกรรมตอนนี้เนี่ยมีการเตรียมแผนป้องกันน้ำท่วมเอาไว้นะคะขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการสร้างเขื่อนรอบนิคมอุตสาหกรรมนะคะบางที่เนี่ยก็มีการขยับ เขื่อนเนี่ยให้สูงขึ้นด้วยนะคะอย่างมุมมองของคุณเย็บซูซวนนะคะเย็บ ซูซวนเย็บนะคะประธานกรรมการบริหารของบริษัท AH นะคะก็บอกเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยในหลากหลายธุรกิจเนี่ยนะก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะว่าสถานการณ์น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยไม่น่าจะท่วมเข้านิคมอุตสาหกรรมนะคะอย่างยกตัวอย่างที่นิคมไฮเทคนะผู้ชมตอนนี้มีการก่อสร้างเขื่อนซึ่งมีความสูงประมาณ5 เมตร 5.5 เมตรนะคะแล้วก็ตอนนี้ความคืบหน้าของการสร้างเขื่อนเนี่ยไปประมาณ 90% แล้วเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าน่าจะรับมือได้แล้วก็กระบวนการการผลิตเนี่ยก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบนะคะมีการรับประกันการันตีกับลูกค้านะคะว่าจะไม่มีการหยุดผลิตแน่นอนรวมถึงการย้ายเครื่องจักรจากน้ำท่วมครั้งที่ก่อนมานะคะก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นต่อบริษัทเป็นอย่างมากนะคะ และก็มั่นใจด้วยว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ก็น่าจะเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจของเขาเองเนี่ยไม่น่าจะกระทบนะคะในขณะที่นวนครเองเนี่ยทางกรรมการผู้จัดการของเขานะคะคุณนิพิษอรุณวงศ์ณอยุธยาท่านก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ไปดูในพื้นที่อยุธยาเนี่ยจะเห็นว่าน้ำเริ่มท่วมในหลายที่แล้วนะแต่เป็นลักษณะของน้ำท่วมขังนะคะในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมนวนครเนี่ยมองว่าไม่น่าจะกระทบนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการสร้างเขื่อนซึ่งมีความสูงเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยเขื่อนที่นวนครสูงเพียงแค่
ครับ
4.7 เมตร ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 5.5 เมตรนะคะแล้วก็สร้างเสร็จประมาณ 98% แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็สบายอกสบายใจเช่นเดียวกับโรจนะนะคะที่ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยนะคะไม่น่าจะรุนแรงแล้วก็เขื่อนรอบนิคมระยะประมาณ 70 กิโลเมตรเนี่ยคาดว่าน่าจะเสร็จกลางเดือนกันยายนนี้นะคะคือหลายนิคมเนี่ยเขาสร้างเขื่อนนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเสร็จสมบูรณ์แล้วพอสมควรนะคะก็ต้อง
ใช่ฮะ
รออีกนิดนึงน่าจะเสร็จเต็มร้อยนะคะ
อย่าง AH หรือว่า Apico High-Tech เนี่ยนะครับคุณซูชวนเย็บเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญทางด้านของนักธุรกิจต่างชาติที่มาลงทุนในไทยเพราะว่าตัวเขาเองก็อยู่ในสมาคมของธุรกิจไทยมาเลเซียด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการให้ภาพจากนักลงทุนต่างชาติที่มาลงทุนของบ้านเรา แต่ว่าอีกด้านหนึ่งปรากฏว่าหุ้นของบริษัท ซึ่งมีโรงงานตั้งอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมที่เคยถูกน้ำท่วมมาก่อนเนี่ยนักลงทุนเทขายออกมาเยอะเหมือนกันเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
อย่าง Abico High-Tech ก็ปรับลดลงมาถึง 5.12% KCE ลงมา 2.44% แล้วก็รวมไปถึงทางหุ้นนิคมต่างๆ ลงมาเฉลี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณ 1%ด้วยกัน น้ำท่วมไม่ได้มีมองแค่เรื่องของการลงทุนหรือว่าการผลิตเท่านั้น แต่ว่ายังมองถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งก่อน ก็เลยทำให้ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณสุรพล เศวตเศรณีออกมาบอกว่าตอนนี้สั่งการให้ทางททท. ทั้งประเทศ 35 สำนักงานด้วยกันเนี่ยมีการติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพื้นที่ของสุโขทัยกับลำปาง แต่มั่นใจนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อยอดการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างชาติ เนื่องจากว่าช่วงนี้ยังคงเป็นช่วง low season หรือว่าช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยวสำหรับตลาดยุโรป ซึ่งเป็นตลาดหลักของจังหวัดสุโขทัยอยู่ และขณะเดียวกันก็ยังไม่มีรายงานเข้ามานะครับ ว่าบรรดานักท่องเที่ยวจากตลาดต่างๆ สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นทางททท.ก็เหมือนกับว่าจะใช้แผนเชิงรุกก่อนก็คือเร่งชี้แจงให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์นะฮะ
ค่ะ ตอนนี้เองภาคธุรกิจนะคะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะคะเพื่อรองรับกับปัจจัยเสี่ยงเรื่องน้ำท่วมนั่นเองนะคะอย่างทางด้านของบริษัทแอมเวย์เองเนี่ยทางกรรมการผู้จัดการของเขาค่ะคุณกิตวัฒน์ฤทธีราวีท่านบอกนะคะว่าในส่วนของธุรกิจเองเนี่ยคาดว่าไม่น่าจะได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเพื่อที่จะลดความเสี่ยงก็ต้องมีการเตรียมรุกมาตรการทางการตลาดให้หนักยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะถ้าหากว่าไปเจอกับปัจจัยน้ำท่วมจริงๆเนี่ยมันก็จะทำให้ธุรกิจนั้นเนี่ยไม่บาดเจ็บมากแต่ในทางตรงข้ามถ้าหากว่าน้ำไม่ท่วมนะคะ การตลาดที่มีการกระตุ้นไปก่อนหน้านี้ก็จะทำให้บริษัทของเขานั้นเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นภาพที่บรรดาภาคธุรกิจนั้นจะต้องปรับเนื้อปรับตัวหลังจากปลายปีที่ผ่านมาเจอน้ำท่วมไปนะคะอย่างของแอมเวย์เองเขาบอกว่า มาตรการทางการตลาดที่เขาเตรียมเอาไว้เนี่ยนะคะต้องการทำเพื่อที่จะกักตุนยอดขายเอาไว้ในช่วงครึ่งแรกของปีถ้าหากว่าเกิดปัจจัยลบในช่วงหลังจากนี้นะก็อาจจะทำให้ธุรกิจนั้นเนี่ยไม่ได้ติดลบมากนักและถ้าหากว่าไม่มีน้ำท่วมจริงก็น่าจะทำให้ธุรกิจของเขานั้นเติบโตมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาที่เคยเติบโตประมาณ 7-8% นะคะส่วนของประเทศไทยเนี่ยก็มีการ กระตุ้นนะคะกำลังซื้อนะคะด้วยแคมเปญต่างๆแล้วก็มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆด้วยนะคะก็ต้องเตรียมรับมือกันทุกอุตสาหกรรมเลย
แอมเวย์ก็จะมีการตั้งโรงงานแห่งใหม่ที่ประเทศแม่ที่อเมริกาด้วยนะครับใช้งบลงทุนถึง
ค่ะ
180 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ของบริษัทในไทยเองครับก็มีอีกหนึ่งเจ้าจะมีการตั้งโรงงานแต่ว่าตั้งที่ไทยนะฮะนั่นก็คือทาง Big Cola ครับหัวหน้าฝ่ายการตลาดของเอเชียแปซิฟิกของ RJ Group นะครับผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่าย Big Cola ของบ้านเราคุณโชรินวอยเนียเขาบอกว่าตอนนี้มีแผนที่จะเตรียมเงินลงทุนเอาไว้หลายพันล้านบาทด้วยกันเปิดโรงงานแห่งที่ 2 ในประเทศไทยเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตอีกเท่าตัวจากโรงงานแห่งแรกอยู่ภายในพื้นที่ของอมตะนครจังหวัดชลบุรีซึ่งเขาบอกว่าการลงทุนครั้งนี้ครับจะใกล้เคียงกับการลงทุนสร้างโรงงานครั้งแรกประมาณสัก 3,000 ล้านบาทแล้วก็กำหนดจะเริ่มก่อสร้างช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้าทำเลที่เลือกเอาไว้น่าจะเป็นโรงงานในจังหวัดพื้นที่ภาคเหนือเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการขนส่งซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ทางโลจิสติกส์ของบริษัทครับและเป็นปัจจัยสำคัญในการแข่งขันยุคนี้ด้วยยังไม่หมดฮะนอกจากจะมีการตั้งโรงงานแห่งใหม่แล้วจะมีการเพิ่มศูนย์กระจายสินค้าเป็น 30 แห่งทั่วประเทศจากปีที่แล้วมีอยู่ 12 แห่งด้วยกันแล้วก็เพิ่มตัวแทนจำหน่ายรายย่อยอีกมากกว่า 60 รายเพราะฉะนั้นดูจากแผนการตลาดณขณะนี้ต่อให้มีแบรนด์อื่นเป็นแบรนด์ใหม่ของเจ้าไหนก็แล้วแต่เข้ามาในตลาดเนี่ยก็ไม่กลัวแต่อย่างใดนะฮะสำหรับบิ๊กโคล่า
ค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเขานั้นจะ ปกป้องส่วนแบ่งทางการตลาดของเขายังไงนะเพราะว่าก็จะมีแบรนด์น้องใหม่เนี่ยเข้ามาเปิดตลาดด้วย
เสริมสุขอาจจะเข้ามาแข่งนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมเจ้าเดิมอีก 2 เจ้านะคะเป๊ปซี่กับโค้กก็ยังอยู่บิ๊กโคล่าแล้วยังมีเจ้าใหม่อีกนะคะก็เชื่อว่าแข่งขันกันดุเดือดแน่นอน ช่วงปลายปีนี้ไปจนถึงปีหน้านะคะ มาดูเรื่องของโฆษณากันบ้างนะคะคุณวนัยเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยโฆษณาสื่อออนไลน์เนี่ยเติบโตเท่าตัวเลย
ครับ
โดยเฉพาะเวลาที่เราเปิดอินเทอร์เน็ตไปเนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะว่ามันจะมีโฆษณามาเนี่ยหลายรูปแบบ บางทีเปิดหน้าเว็บไซต์นี้ไปปุ๊บนะคะมี pop-up ขึ้นมาเป็นโฆษณา บางอันเนี่ยหาที่ปิดไม่เจอ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคหลายคนก็มองว่าเอ๊ะเป็นการยัดเยียดหรือเปล่านะคะ
ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้นะคะคุณ วุฒินันท์นาหิมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ อีกหนึ่งธุรกิจสื่อโฆษณาออนไลน์ที่น่าสนใจนะที่เขาบอกว่าสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากสกู๊ปชิ้นนี้ค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าทุกวันนี้โลกออนไลน์มีบทบาทกับสังคมไทยมาก และจะมากขึ้นเป็นเท่าตัว โดยเฉพาะการอัปเดตและเรียนรู้ชีวิตคนรอบข้างผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กแน่นอนครับ เมื่อมีประชากรบนโลกออนไลน์ที่ไร้พรมแดนมากขึ้น จึงเป็นที่หมายปองของนักการตลาด หวังจะให้แบรนด์ของเขาติดตาคุณผู้ชมให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คุณผู้ชมครับ ลองมองไปรอบๆ คุณผู้ชมดูสิครับว่าคุณผู้ชมนั้นเห็นโฆษณาอะไรบ้าง แน่นอนครับ ในขณะที่คุณผู้ชมเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่นั้น โฆษณาก็ได้เข้ามีบทบาทแอบแฝงในชีวิตของเรามากขึ้นครับ แต่ดูเหมือนว่าคนเล่นอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่มองว่าทุกวันนี้พวกเขาถูกยัดเยียดโฆษณาที่แสดงเป็นแบบแบนเนอร์ให้ดูมากกว่าข้อมูลที่ต้องการ
ไม่ชอบ เดี๋ยวนี้เขาทำเทคนิคที่มันปิดยากขึ้น ปิดยากขึ้นอย่างเช่น อาจจะมีตัวปิดเนี่ยที่มันเล็กมากเลย หรือบางทีถ้าเราเลยจุดที่มันจะไปปิดมันแล้วเนี่ย มันก็จะขยายใหญ่เต็มหน้าจอมาเลย มันเหมือนถูกยัดเยียดมากกว่า
แต่ถ้ามันมีทางที่ประนีประนอมไม่ต้องใหญ่มากแล้วเราสามารถคลิกให้มันหายไปในทีเดียวได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงในการคลิก หรือตัวคลิกปิดเนี่ยตัวเล็กมากๆเนี่ยผมมันรบกวนมากเกินไป
ขณะที่ผู้บริหารบริษัทแม็กฟีว่าดิจิตอลเอเจนซี่ระดับแนวหน้าของไทยเล่าให้ผมฟังว่าปัญหานี้ขึ้นอยู่กับนักการตลาดที่ขาดทักษะความรู้ในการประยุกต์เทคโนโลยีมาใช้กับสื่อออนไลน์ให้ถูกประเภท ผู้ขายโฆษณาไม่เคยรู้ว่าใครเป็นคนเข้ามาดูโฆษณาของเขาจริง หลายครั้งสงสัยว่าซื้อจริงหรือเปล่า จึงทำให้บริษัทเสาะหาเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้คือ Real Time Bidding ในชื่อ f e w i Ad ซึ่งเป็นการซื้อสื่อโฆษณาออนไลน์แบบเรียลไทม์ที่นำเอาข้อมูลเชิงลึกของเว็บไซต์ มาร่วมกับผู้เข้าชมเว็บไซต์ ซึ่งมีวิธีคล้ายๆกับการเสนอราคาในตลาดหุ้น ซึ่งใช้กระบวนการเพียงเสี้ยววินาที
วิธีการใช่ไหมครับของตัว f r e e Ad เนี่ยเราจะนำเอาข้อมูลนะครับของตัวเว็บไซต์นะครับมารวมกับข้อมูลของผู้ชมเว็บไซต์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะผนวกกับวิธีการที่จะเสนอราคาแบบตลาดหุ้นครับนั่นแปลว่า นักการตลาดเนี่ยสามารถพอรู้แล้วนะครับว่าคนที่เข้าเว็บไซต์เป็นใครใช่ไหมครับ รู้แล้วว่าคนที่เข้าเว็บไซต์เนี่ยอายุ 30 ปี มีรายได้เกิน 50,000 บาท อยากจะแสดงโฆษณาให้เขาเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายอมที่จะจ่ายกี่บาทนะครับก็มาแข่งกันใช่ไหมครับสมมุติว่าแบรนด์ A บอกว่าฉันอยากได้คนนี้มากเลยฉันให้ 5 บาทนะครับแบรนด์ B บอกว่าไม่ตรงนี้ตรงมากกว่าเขาให้ 6 บาทเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เคาะขายที่ 6 บาทเป็นต้น วิธีการทำแบบนี้เนี่ยก็คือวิธีการเสนอซื้อเสนอขายเหมือนในตลาดหุ้นนะครับ
เทคโนโลยีนี้จึงสามารถเติบโตได้อีกมาก โดยเฉพาะการโฆษณาออนไลน์ ซึ่งช่วยทำให้ธุรกิจแข่งขันได้มากขึ้น โดยไม่กระทบกับลูกค้าที่ไม่ใช่เป้าหมาย ซึ่งแม็กฟีว่ามีทีมงานหนุ่มสาวรุ่นใหม่ทำงานกันอยู่กว่า 40 ชีวิต และกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว พวกเขาจะต้องเริ่มงานที่ท้าทายกับการนำเทคโนโลยีของโฆษณารูปแบบใหม่ ที่เป็นมากกว่าการยัดเยียดให้คนดูโฆษณา อันนี้ก็ต้องจับตามองกันต่อไปว่า พวกเขาจะสร้างความแตกต่างให้โฆษณาออนไลน์ในเมืองไทยได้มากน้อยแค่ไหน นพกร ยงทองถ่ายภาพ วุฒินันท์นาหิมเนชั่นทีวี รายงาน
ประโยชน์ของการใช้โฆษณาแบบออนไลน์แน่นอนนะครับว่ามันจะเป็นการเจาะตรงกลุ่มเลย
ค่ะ
เพราะว่ารู้ว่าใครบ้างที่มีการเข้าไปดูในเว็บไซต์นั้น รวมถึงการใช้ Search Engine ต่างๆ เพราะฉะนั้นเวลาเงินที่ลงโฆษณาไปเนี่ยมันก็จะไม่เล็ดลอดไปถึงกลุ่มที่ไม่ใช่เป้าหมายของคนที่ต้องการโฆษณานะฮะ
ก็เรียกได้ว่าใช้เงินอย่างคุ้มค่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูตลาดหุ้นไทยกันหน่อยนะคะเมื่อวานนี้ย่อตัวลงไปปิดในแดนลบแต่เช้านี้สดใสบวกขึ้นมาแรงเลยนะคะ
ครับ โอ้โห
ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ